โอ้เมื่อกี้ยังยังไม่ได้ตั้งกล้องเลยครับ มาแล้วหนึ่งตัว <laughs> นี่ครับอีกคันหนึ่ง นี่ครับผมมาอีกแล้วมาอีกแล้วปอตัว พูดแล้วครับโอ้ตัวนี้แห้งใหญ่ครับผมเบิ่งแห้งมันอ๋อตัว สวัสดีครับผม วันนี้ก็จะพาไป หาตกปลาครับ นั่งเรือตกปลาเนาะ ชมบรรยากาศไปน้ำกันครับผม วันนี้เขาก็ออกบ่ายแล้วครับ เอาฟุตเหยื่อใส่เดือนไปเดี๋ยวติดตามชมผลงานครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้ำครับผมกับช่องหนุ่มบึงโขงหลง วิธีแบบบ้านๆเนาะครับ ไปครับผมไปรับชมผลงานกัน สิมานบ่ครับสิมีแต้มมาฝากบ่ครับ ฮอดแล้วครับผม นี่ครับไม้เฮา ไม้ประจำเนาะ ปลาลายได้ครับไม้นี่ มาตกแล้วรอบสองรอบนี่แหละครับ มาครับผมเดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์ก่อนเนาะ พูดนะครับปลาไหม ปลาขึ้นลายด้วย คุณครับปลาไหมมีอยู่นี่ปลาครับ เดี๋ยวย้อนแถวนี้ครับห่มไม้นี่แหละ ไปครับผม นี่ครับคันไม้ไผ่เฮา โอ้เมื่อกี้ยังยังไม่ได้ตั้งกล้องเลยครับ มาแล้วหนึ่งตัว <laughs> นี่ครับอีกคันหนึ่ง อ๋อครับผมพูดเหรอ ปลาดุกใหญ่ไหมครับ ไปครับเก็บปลาก่อน โอเคครับผมเหตุการณ์ปกติแล้ว เมื่อกี้นี่ทุรักทุเลเลยครับท่านได้เฮ็ดอย่างแล้วอยู่ปลากินแล้ว มาแล้วครับมาแล้วครับคุณนะ เออ อู้ปลาดุกใหญ่อีกแล้วครับ อ๋อตัว ปลาดุกยังไม่ใหญ่เลยครับนี่ สวยครับสวยหมานหมานเก็บก่อนครับผม อืม อือ สุดยอดครับป๊อดตกปลาดุกมา
โอเคแค่นั้นแหละ
สวยครับผม ใส่โลกครับเนี่ย ปลาดุกไหม โชว์ดิ เฮ้ยพีทปลากินวะ ปลากิน หมานครับหมาน เอาปลาขึ้นก่อนเอาปลาใส่ก่อน ก็ เว้าภาษาอีสานภาษากลางแล้วนะครับ เดี๋ยวคนมานำบ่รู้เรื่องครับผม <laughs> ลิ้นพันกันนะครับเว้าทั้งไทยทั้งอีสานผสมกันมั่วไปแล้วครับตื่นเต้นนำปลากินปลากินหลายครับผมหมานหมานครับผมเก็บปลาก่อน แล้วก็เกี่ยวเหยื่อใส่เดือนเนาะ เกี่ยวตามรูปเบ็ดเลยครับ พดไปพดมานำ ปลาดุกเห็นนี่มักคักครับผม นี่ครับ ตีไปใกล้ๆเนาะ อันนี้ก็ กลางคลองแล้วครับเพราะว่าเรือมันออกมาจักหน่อยแล้ว ฝนก็ตกลิ้นครับผม มาไกลแล้วก็กลับบ่ได้ครับ ตากฝนจักหน่อยเนาะ ปลากินดีอยู่ครับไม่ครับ ไปครับลุ้นกันลุ้นกันต่อครับผม โอ้ยเหี้ยหลุด โอ้หลุดครับผม สูมืออยู่เมื่อกี้ เกี่ยวยังไหมครับผม ตีลงหม้องเก่านี่ละปลามันอยู่นี่แหละครับ บ่ไปไสครับ ได้กินขี้กระเดือนอยู่แถวๆนี้ละ อีกคันหนึ่งครับผมตีเข้าปลายปลานั่น ปลาขึ้นดีครับหม้องนั้น ครับผมรอลุ้นกันเดี๋ยวมีจะมีคันดึงบ่ นี่ครับ พระเอกเข้ามาแล้ว คันไม้ไผ่เนาะ <laughs> เอามานำครับผมก็ลองหย่อนลงปลายเรือนี่แหละ เพื่อมีปลากินเนาะ แต่คันมันยาวครับผมมันใส่ยากครับทุลักทุเลครับ สิตกเรือแล้วครับ ไปลุ้นกันครับผม โอ้โอ้ บ่ทันครับดึงบ่ทันซ้ำ มาปลากินเนาะ นั่นครับเหยื่อเบิดครับ คันมันยาวโพดครับคันไม้ไผ่เนาะมันทุลักทุเลครับเกะกะ สิตกเรือก็ส่ำกันครับผม คือสิบ่ได้หย่อนละหย่อนแต่คันเบ็ดฝรั่งเอาเนาะ เดี๋ยวลองไปอีกจักเทื่อก่อน เกี่ยวเหยื่อแล้วก็หย่อนลงไปใหม่ครับ
ปล่อยแค่น้ำเลยเหรอ
อืม
โอ้ย
<laughs> โอ้เป็นอย่างวะ พี่จะเอาเบ็ดยังไงวะเนี่ย ไอ้เอ้ยต้องลงน้ำไหมเนี่ย อู้เปิดน้ำเราก็ดีหรอก ไอ้เหี้ย
ไปแล้วกัน
โอ้ โอ้ อันนี้ก็กินครับบานนี้เอ้าลุกไงครับ
โอ้โหโคตรไก่ไอ้สัตว์ ปวดกระบาลนะไอ้เหี้ยเจอแบบนี้อีกแล้ว
อ๋อตัวตัวนี้ครับ โลกลัวครับปลาดุกตัวนี้ โอ้แห้งไหม เดี๋ยวเก็บปลากันครับเดี๋ยวเบ็ดค่อยว่ากัน ไอ้ยังวะ ไอ้เบิ่งใส่ครับผม อ๋อตัวปลาดุกมา โคตรปลาดุกอีหลีครับ โอ้ได้ขึ้นมาแล้วครับผม เอาเบ็ดอีกขั้นหนึ่งเตียวเนาะ เกือบว่าได้ขึ้นครับผมปลาดุกยักดึงไปไหมโอ้ยแห้งหลายครับ แต่ว่าย่อนลงไปไหมสักพักครับผมบกกินเลยเอาใส่ไม้แตกเนาะ ตรงง่ายแหละครับนี่ ไปครับผมง่ายไม้ครับ ไม้แตกแล้วไม้นี่ เบิ่งปลาเฮาก็ได้หลายอยู่ครับนี่ ไม้ไหมครับผม ตั้งกล้องก่อน ปลาดึงครับปลาดึงเอาแล้วเอาแล้ว อือ เออ ปอดถู หนักเลยครับนี่ อือปอดอือ
เชี่ยโคตรดุ
อือเอา
ไอ้หวาย
เออเอาเอาปอดถูอู้บ่ขึ้นเลยครับนี่
อุ้ย
ปอดสงสัยตัวใหญ่ครับ อือ อือเอาเห็นแล้วครับโอ้ปลาดุก แม่งปลาดุกใหญ่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาขึ้นครับ
สัตว์ยอด
ปลาตัวปลาดุกตัวนี้ไหม อือ พูดแล้วครับ ปานปลาสวายใหญ่เนาะปลาอือ
เฮ้ย
เดี๋ยวครับเอาขึ้นกันครับเดี๋ยวมันจะหลุดไป
เหี้ยอะไรเนี่ย
เดี๋ยวให้เบิ้งใส่กันน้ำกันครับปลา ดูไซส์ครับ ปอดเบิ่งไซส์ครับ พูดอะ โลกลัวเกือบสองโลครับตัวนี้ครับปอดตัวบักใหญ่เลย
ไซส์โลแล้วมั้งเนี่ยพี่
เดี๋ยวเก็บปลากันครับผม เออเต็มแยงแล้วครับมื้อนี้หมานครับ พูดแล้วครับใหญ่ครับครับบนลงแยงได้ไหมอ๋อตัว ปลาดุกโคตรปลาดุกเลยครับนี่ พูดนะเบ็ดงอเลยไหม
เป้ถ้าเกิดบ้านติดคลอง
ลงปะ
ไปครับผม รุ่นต่อแต่ว่ากินนี้แหละครับในขั้นนี้ โอ้มาอีกแล้วครับคุณนะ รุ่นปลากันครับปลายังครับ อาจจะมีแต่ปลาดุกนะครับเพราะว่าเขาเอาเหยื่อใส่เดือนลงไปเนาะ โอ้โหปลาดุกครับผม มาอีกแล้วครับมานมานครับผม
ตัดแดกดีเกินไปแล้วไอ้เหี้ยมึงอะเดี๋ยวกูหน่อยดิ
ใส่สวยกันครับนี่ แหละ เก็บปลากันครับผม คุณนะครับเอ้ยปลา
นี่ไงลงนี้เลย เออ
ตีต่อไปครับผมเดี๋ยวมาลุ้นน้ำกัน ตัวปลากำลังกินดีแล้วครับนี่ นี่ก็ประมาณสี่โมงแล้วเนาะ
เฮ้ยพี่พี่เป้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 เอา
ไหนไหนไหนขั้นไหนคันนี้เหรอ ไอ้ห่าตกใจหมด <laughs> อู้ปลาปลากินครับ
เฮ้ยพี่เป้เอาเอาฝั่งนี้เลยมาเอาให้ผมนี่
นั่งจิบอยู่ปลากินเสย เก็บปลากันครับ
เหี้ยทุลักทุเลชิบหายเลย
เออใส่กันนี่ใส่งามเนาะครับ สวยครับผมเต็มแยงแล้วมื้อนี้เฮา
มุดมากเลย
คุณ ตีต่อครับผม <coughs> อีกจักหน่อยก็สิได้เมื่อแล้วมันมืดแล้ว นะครับคันไม้ไผ่ผม <laughs> บ่ได้ใส่เลยครับมันมันใส่ลำบากครับผม ยามปลากินมันเอาบ่ทัน รุ่นสองคันนี้ก็พอแล้วครับ
อยู่นี่ก็ได้มั้ง
ตีลงไปแถวนี้
พี่ตีถึงอยู่
โอ้วัดบ่ทัน
วัด ปึ้งดิ
อื้อ อื้อ
เออไอ้เหี้ย
ปลากินลากไปสองคันนะครับเมื่อกี้
วิ่งนะเมื่อกี้
ก็ถ่ายให้เบิ่งส่ำนี้เนาะครับพอดีโทรศัพท์กับแบตเบิดครับ เดี๋ยวนั่งตีจักจักหน่อยก็จะกลับแล้วครับ เสียดายครับผมแบตเบิดก่อน
มาดิ
นี่ครับผมผลงานมื้อนี้ครับ